พี่บาสกูโดนอีกแล้ว พี่บาสใช้วิธีการโกงหมึกนะฮะ
จุ๊บ จุ๊บ
เห็นไหม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ้าว หนึ่งจุดห้าทำงานแล้ว
จุ๊บ
หนึ่งจุดห้า นี่ไง
ไม่ได้โกงแล้วเขาเรียกว่าเทคนิค
เทคนิคเลยนะครับ
เทคน
จิริงๆแล้วเราก็เขาเรียกว่าโกง
ค เขาเรียกว่าโกง เขาเรียกว่าเทคนิค
โกงเว้ยโกงเว้ยดีดี
เนี่ยนะฮะ สรุปจับข้างบนนะครับ
โอเคเลย โอ้ อ้าวสวัสดีครับพี่บาส
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับพี่บาสแน่นอนว่าเทปนี้ต้องสนับสนุนโดยสยามสปูน
ต้องครับ
นะครับวันนี้นะพี่บาสมีอะไรอยู่ในมือ
อ่ะตัวนี้นะครับแนะนำก่อนเลยตัวนี้เป็น กุ้งมีเสียงนะครับ
อ่า กุ้งมีเสียงด้วยเหรอครับเดี๋ยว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 วันนี้ จะมาพูดกันก่อนบอกว่าจะมาคุยกันก่อนว่าพี่นี้พี่บาสบอกว่าจะมีวิธีโกงหมึก
มันมันมันเป็นเทคนิคพี่
เฮ้ยโกงผมเรียกโกง
เทคนิค อ่ะ โกก็โก
โกงหมึกอ่ะ
ก็คือการตกแบบ drop shot นะครับคือเราจะใช้โยพ่วงไว้ข้างบนแบบนี้
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนจากตะกั่วเป็น Deep Runner
เดี๋ยวเป็น Deep Runner อย่างนี้
อ่าอ่าเพื่อเพื่อโอกาสตัวใหญ่ๆอ่าเพื่อได้สองตัว
อ่า
ก็ก็ก็ถือว่าเป็นเทคนิคครับบางคนเขาเรียกว่าโกง
อ๋อ เป็นเทคนิค เออครับ
โกงก็โกง
ไม่ไม่ใช่บางคนเขาเรียกทุกคน
เรียกทุกคนแหละ
อ่าผมก็จะทิ้งอย่างนี้ดูอย่างนี้
อ่าครับอ้าวทีนี้มาดูกันวันนี้เราใช้ไอ้เจ้า Depth Runner นี่เราเคยรีวิวไปแล้วล่ะ
อ่าครับ
แต่วันนี้เราจะมารีวิวไอ้เจ้าตัวนี้กัน
อ่าตัวเล็กนี่นะครับ
นะ ตัวเล็กนี่เป็นกุ้งมีเสียงใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวที่เราใช้ตัวนี้วันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพระเอกด้วยก็ได้
อ่าตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ
หนึ่งจุดห้าโอเคนะครับ
หนึ่งจุดห้า นะครับ
จริงๆสี่กรัมจริงๆกุ้งมีเสียงมันเคยออกมาแล้ว
น้ำหนักน้ำหนักแค่สี่กรัม ใช่มันมีตั้งแต่ สองจุดสอง สองจุดห้าสามจุดศูนย์
ครับ
สามจุดห้า มีทุกไซส์ครับ
มีทุกไซส์ด้วย
อันนี้คือขนาดใหม่พี่
อื
คือขนาดใหม่คือ
ม
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
น้องสุดเพิ่งมาเลยครับ
เพิ่งมาเลย
เพิ่งมาเลย
แล้วบางคนอาจจะถามว่าใช้งานอะไร
อ่ะฮะ
นะวันนี้ก็เลยเอามาเอามาพ่วงโกงซะเลย
พ่วงเลยพ่วงพ่วง
เออเอ้ยตัวนี้มีกี่สี
ตัวนี้มีทั้งหมดห้าสี
ห้าสีขึ้นให้ดูตรงนี้เลยฟัม
ห้าสีอ่าโอเคครับ
นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพี่บาสนะครับโกงหมึก โกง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 
ไม่ได้โกงมันเป็นเทคนิค
<laughs> โอเคไปดูกันนะครับว่าผลงานมีไหมวันนี้นะฮะโกงแล้วได้ตัวหรือเปล่า
โอเคครับ ได้เลยครับไป
บรรยากาศบางเสร่
อยู่ข้างในตกหมึก
วันนี้คลื่นลมรู้สึกว่าจะสงบดีจังเลยนะครับวันนี้ก็น่าจะ มีโทฟี่มาฝากเพื่อนๆกันวันนี้เราตั้งใจจะไปตกหมึกกันนะครับนี่อยู่กับไตพีทไตบาสวันนี้รวมไตกันเลย เป็นเรือลำใหม่นะ
ครับผม
นี่รับรับน้องแล้วกันเรียกว่ารับน้อง
มาลองดูฮะไต่พีทครับสามไตเลยครับวันนี้
ลองดูหน่อยนะ ปกติตกแต่หมึกตอนดอย
บ่อย
โอ้ยวันนี้จะใช้กุ้งมีเสียง สีไหนดีวะเนี่ยโอ้แต่ละสีก็ เขาเรียกว่าเรียกว่าน่าใช้กันทุกสีเลยอ่ะ
เชี่ย
อ่าเอาลองสีนี้แล้วกันเขาว่าเป็นสีเด่นของเขา ลองกันหน่อยดิบางคนเขาก็เรียกสีปลาทูเนี่ย
อ่ะตอนนี้เราใช้ข้างล่างเป็น Deep Runner สามจุดห้า นะครับ
แล้วข้างบน
แต่ว่าผม พ่วงด้วยโยมีเสียงขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้
หนึ่งจุดห้าตัวนี้เป็นไซส์ใหม่
อ่าเป็นไซส์ใหม่ขนาด หนึ่งจุดห้า
มีเสียงด้วยป่ะ
มีครับตัวนี้มีเสียง
อ๋อกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมีลูกปืนข้างใน
อ่าใช่ครับ
อ่า
ตัวนี้อ่าน้ำหนักอยู่ที่สี่กรัม
สี่กรัมนั่นเอง
สี่กรัมแล้วก็จะตีค่อนข้างลำบาก
สี่กรัมโพ
อืมสี่กรัม
สี่กรัมสี่กรัม
เอาพวกไว้บนดีกว่าเพราะว่า
อย่างนี้นะทำอย่างนี้เลย
อ่า เราตีตีไม่ออก
ลักษณะคล้ายๆ drop shot
ใช่ครับ ตรงนี้จริงๆเป็นตะกั่วแล้วก็เผื่อไว้
อืม
เผื่อ
ครับ อย่างนี้เนี่ยถ้ามีหมึกแบบอ่ามีตัวนี่จับแน่นอนเลย
แน่นอนมีตัวเล็กตัวใหญ่จับหมดพี่ ยิ่งตัวเล็กจับง่ายเลย
อืม โอเคลงเลยลงเลย
เอ๊ะจัดไปครับ
ลงเลย
อ้าวพัน
ตรงนี้น้ำตื้นนะครับลงไปปุ๊บนี่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ น้ำไม่ลึก นี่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  drop shot วันนี้เราเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวละบาสใช้สีอะไร
ผมใช้สีชมพูอยู่ครับ
สีชมพู
ชมพู
อ๋อชมพู อืม
ระวังเหยียบหมึกอีกพื้นนะ
อืม
มันเล็กขนาดถึงก็มองไม่เห็นเลยเหรอ
หมึกหรือแพลงก์ตอน อ่ะเราลงไปถึงพื้นนะแล้วก็ยกขึ้นมาหน่อยป่ะ
ครับ
อันนั้นยกขึ้นใช่ไหม
จะใช้วิธีการส่งหรือเจอก็ได้พี่ แล้วแต่
อื ม ฮะ เฮ้ยตอดเลยไปถึงตอดเลยเว้ย เนี่ย
ปวดเคาะพื้นเลย
คุณแหม แมงกะพรุนตอดใหญ่เลย
เฮ้ยหนึ่งจุดห้าต้องเข้าแล้วว่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ หนึ่งจุดห้า สีเขียวนะครับของผม โดนแล้วครับโดนแล้วครับ อ้าวมานั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง โอ้โห นี่ เห็นไหมครับชัดๆเลยนะครับอันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับสองฉบาอุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยนะครับหมึก
ตัวนี้ก็โดนครับผม
ไซส์กระโดนตัว
เอาแล้ว
ตัวนั้น หนึ่งจุดห้า ด้วยป่ะ
ไปครับตัวนี้อ่าเป็นอ่า Deep Runner สีชมพูฮะ
ขนาดสองจุดห้า
อ๋อ Deep Runner สีชมพูนะฮะอาหารไปดูกันเลยนะครับ ก็เป็นเหยื่อในค่ายสยามสปูนด้วยกันอยู่แล้ววันนี้เรามาถ่ายกันเป็นคลิปของสยามสปูนอยู่แล้วนะครับ
อ่าที่ยังไม่ทันลงพื้นเลยครับลงไปสายเบาเลยครับ
อืมซุยซุยน่าดูแล้วไตกูซุยแล้วเฟิร์สกูซุยน่าดูเลยเว้ยนี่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 เห็นไหมครับ
สวยครับผม
อือหือเอ้ยนี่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 อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้จะบอกว่าเข้าปากเลยป่ะเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยปากเหมือนนกแก้วเลย
อย่างนี้ครับผมใช่
เดี๋ยวดูนะ
ก็ของมันอร่อยอะครับ
อ่าถึงหมายแล้วเว้ย
นี่นะฮะก็ยังใช้เหมือนเดิมครับโกงหน่อยครับ เพราะว่าหมึก
อืมหลังจากที่ไปโดนตัวเล็กๆมาแล้วแล้วถ้าหมายนี้มันบอกว่ามันมีหมึกใหญ่ถ้ามันมีหมึกใหญ่นะแล้วมันจะจับยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
มันก็จับตรงเนี้ยคือหมายเนี่ยมันส่วนมากจะเจอใหญ่ๆนะพี่พวกหมึกหอมใหญ่ๆหมึกกระดองใหญ่ๆแล้วมีครับ
มีมีเหรอ
มีครับ
เหรอ
ทีนี้เราไม่รู้ว่าเจอเล็กใหญ่ก็เลยเผื่อไว้ก่อน
แล้วนี่เราลงลงเราทำแบบการตกทิปลานเลยป่ะลงถึงพื้นแล้วทำไงพี่บาสลงด้วยลงเลยลงเลยลงเลย
ใช่ก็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  ก็ทำเหมือนกันพี่
เหรอ
ทำเหมือนกันครับ
อืมถึงพื้นแล้วยกขึ้นมา
ถึงพื้นก็ ใช่ก็เคาะขึ้นมาสักเจอขึ้นมาสักสามครั้งแล้วก็ถือคาไว้เหมือนกัน
ถือคาไว้เลยอืม
เหมือนเหมือนคลิปรันเลยเราแค่พ่วงหมึกเล็กเข้าไปแค่นั้นเองพี่
อ๋อครับ ผมก็ตกด้วยเลยหมึกเล็กๆเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
โอเคครับ
เอาละครับพี่บาส มาดูพี่มาดูพี่บาสโกงหมึกกันหน่อย
ดูวิ่ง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 ดู
โอ้โห ดู
เอาสรุป
วิ่ง
พี่พี่
สรุปแล้วนี่คือโกงใช่ไหม
โกงครับก็คือพูดง่ายว่าเอ่อ two in one
ระวังสายนะระวังสาย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระวังสายเราผมจะเก็บสายให้ก่อนนะครับตอนนี้หมึกวิ่งน่าดูเลย น่าจะเป็นหมึกกระดองป่ะ
น่าใจดองเลยมันซ้ำอ่ะ
อืม
เออน่าจะกระดอง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งไม่ใช่
อืม
เหรอ
น่าเป็นหอมใหญ่นะครับ
ถ้ากระดองก็ถ้าจะเป็นกระดองก็เป็นกระดองระยอนะฮะ ใช่ป่ะ <laughs> โอ้โห
ตัวนี้มีไซส์ครับ
มีดิไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ก็ต้องเป็นไซส์แหละ
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เฟิร์สสองโลสองโล
อุ้ยมาแล้วโอ้ย โอ้ย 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 กระดองเห็นไหม
เฮียวัดย้ำอ่ะ
กระดองระยอนะฮะ อันนี้ฝากหน่อย
เฮ้ยมีโลบวกแน่นอน
ฝากก่อน อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายต่อนะครับ โอ้โหไซส์
อุ้ย
โอ้ไซส์
เกือบสองครับตัวนี้
หอมไม่ใช่เหรอ
ตักเกมตักไอ้เหี้ย
อ๋อมีโลมีโลฝ่าแน่นอน
เร็ว
โอ้ไซส์ใหญ่มากเลยครับเห็นไหมที่นี่วิธีนี้ก็เป็นวิธี
อุ้ยติดนิดเดียวเอง
ถึงว่าไงเหี้ย
อ่ะเอาหันหน้าไปทางนู้นครับหันหน้าไปทางนู้นครับ <laughs> นี่ไงพี่บาสนี่ไงเห็นไหมพอเราพ่วงอย่างนี้ใช่ป่ะถ้ามันไม่จับตัวบนมันก็ต้องจับตัวล่างบ้างแล้ววะ
โอเค อ่า
ถูกไหม
โกงโกง
โกงวิธีการโกงนี่นะฮะ
เขาเรียกว่าเทคนิค
เทคนิคเป็นเทคนิคเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยว
ดูครับโอ้โหไซส์นี้
สุดยอดเลยอ่ะ
ไซส์นี้มีเป็นโลนะครับ
ใหญ่มากอ่ะใหญ่มากอ่ะ
เป็นโลแน่นอน
เหลือไหลเข้าเกาะเปล่า
เอาอีกแล้วครับพี่บาส
พี่พี่ดูพี่
พี่บาสกูโดนอีกแล้ว พี่บาสใช้วิธีการโกงหมึกนะฮะ
จุ๊บ จุ๊บ
เห็นไหม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ้าวหนึ่งจุดห้าทำงานแล้วหนึ่งจุดห้า
จุ๊บ จุ๊บ
นี่ไง
ไม่ได้โกงแล้วเขาเรียกว่าเทคนิค
เทคนิคเลยนะครับจริงๆแล้วเราก็
เทคนิค
เรียกว่าโกง
เขาเรียกว่าโกง
ก็เรียกว่าเทคนิค
โกงเว้ยโกงเว้ยนี่นี่
นี่นะฮะ สรุปจับข้างบนนะครับ
โอเคเลยโอ้ อาพี่บาส
ครับผม
นี่วันนี้ผมก็เลยใช้วิธีการ drop shot ด้วยเนี่ยวันนี้ผมผูกผูกกับตะกัวเนี่ยตะกัวเห็นป่ะ
อ่า
ตะกัวล่างเห็นไหม
หน้านู้นมันจะแรงเข้าพี่พี
เห็นไหมอันนี้ตะกัวอยู่ล่างแล้วก็เจ้าตัวเนี้ยอยู่ข้างบนตัวนี้ผมใช้สีเขียว
ตักอากาศมันลอยนะครับแต่โดยอยู่ระดับเดิมน้ำมันแรงเรือมันไหลไวอย่างเดียว
แล้วผมก็โดนด้วยนะ ผมโดนด้วยถูกไหมจริงๆแล้วมันคือ
อืมโดน
drop shot นั่นแหละ
ถูกต้องครับ
แต่พ่วงเหยื่อตัวนี้ไปเพื่อให้มันมีโอกาสเพิ่มมาแล้วก็ เราก็ประสบความสำเร็จจากจากการพ่วงด้วย
ใช่ วันนี้ได้หลายตัวนะ
ใช่แล้วได้ทีเด็ดคือไอ้โจที่พ่วงเนี่ยมันโดนหมึกกระดอง
อ่าโดนไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่ด้วย
ไอตัวนี้ผมผมก็สอยไซส์สวยๆมาแล้วสามสี่ตัวเลย
อ่าสามสี่ตัวเลย
ครับ
นะครับโอเคทีนี้อ่ามาฟังราคาไอ้เจ้ากุ้งมีเสียงตัวนี้กันหน่อยดิตัวเล็กขนาดนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาเห็นอย่างนี้นะครับ แบงค์ร้อยมีทอน
ยังร้อยมีทอนด้วย
แบงค์ร้อยมีทอนครับ
น้ำหนักเท่าไหร่นะย้ำอีกที
สี่กรัมครับ
สี่กรัมมันมีสีตามนี้เลยครับขึ้นให้ดูตรงนี้เลย
ใช่ครับ สี่กรัม
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่บาสนะครับ
ครับผม
โอ้โหแล้วก็ขอบคุณวันนี้ลงเรือไต่เฟิร์สนะ
ครับ
โอเคนะครับก็เป็นเรือในเครือข่ายไต่พี่เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ตรงนี้เลยนะครับใครที่จะมาลงเรือตกหมึกก็โทรมาเบอร์นี้เลยกันแล้วกันโอเคขอบคุณสยามสปูนด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้าฮุกอิดจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวของตกไปไหนอย่างไรติดตามชมได้ในเพจของฮุกอิดอย่าลืมไป subscribe ใน YouTube จะได้ชมเรื่องราวสาระดีๆก่อนใครวันนี้ผมกับพี่บาสต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ